Uh, thank you for changing the the tire on my car.
It does nothing.
It's nothing.
It's nothing.
Yeah. Thank you for painting my house.
Your pleasure, my pleasure.
My pleasure. Good, yeah.
Yeah, my pleasure.
Thank you for eating all my cakes.
No problem. No problem.
แอนดรูว์ บิ๊กส์
กับดิฉันอรอุมา เกษตรพืชผลค่ะ
เวลามีคนเอ่อมาตอบว่ามามาพูดว่าขอบคุณ
ค่ะ
เป็นภาษาอังกฤษหรือ thank you
เราจะทำยังไงใช่ไหมคะ
คุณตอบว่ายังไงครับ คือไม่เป็นไร ถ้าจะพูดว่าไม่เป็นไรอย่างนี้
นี่ มีคุณเฮียแฮปซัมคุกกี้นะชมอยู่ คุณเฮียแฮปซัมคุกกี้จะตอบว่ายังไง ถ้าบอกว่าไม่เป็นไร not at all
Yeah, okay. So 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 สมัยก่อนตอนนี้ไม่ไม่เท่าไหร่นะเมื่อก่อนผมจะมีลูกศิษย์ที่จะชอบบอกว่า
ไม่นิยม
ครูบอกว่าไม่ควรจะตอบว่าไม่เป็นไร
เอาแล้วต้องตอบ yes or no thank you เหรอ
เพราะว่ามันมันเหมือนกับว่าไม่ให้เกียรติแต่ความจริงแล้วมันไม่จริง คุณก็สามารถที่จะที่จะบอกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรในภาษาอังกฤษคืออะไรครับ
อ๋อ Never mind.
Yeah, never mind is okay. Never mind บางครั้งมันจะออกในเชิงลบที่สหรัฐอเมริกา แต่ว่าไม่เป็นไร เอาอย่างนี้ดีกว่า ด้วยความยินดี
อ๋อ my pleasure
Yes, my pleasure.
เรียนตั้งแต่ตอนอยู่ป ห้า ค่ะ
Really?
ใช่ ลืมไปแล้วด้วย
So, I want to ask you, how do you pronounce this word?
Pressure คือ
Good, pleasure.
pressure pressure
ที่แปลว่าด้วยความยินดี
yes
My pleasure. How do you pronounce this word?
my pleasure
ซึ่งแปลว่าความกดดัน
ก็ โอ้โห เหมือนกันเลยนะ P R E S S S
U R E.
U I ก็อ่านว่า pressure
Pressure.
มันมี pressure มากเลย
มี pleasure กับ L มี pressure กับ R
กับ R pressure R แปลว่ากดดัน ถ้า pressure L แปลว่ายินดีเหรอ
Pleasure กับ L ก็คือ my pleasure ก็คือด้วยความยินดี
คำนี้จะสร้างปัญหาให้กับคนไทยเยอะมากเลยว่าถ้าเกิดเราพูดแล้วไม่ได้ดูปากฝรั่งนะ เสี่ยง ถ้าคุยกันทางโทรศัพท์
But my pleasure ยังไงก็เราไม่ค่อยพูด my pressure อยู่แล้ว มันต้องเป็น my pleasure
เอ้ยเย่อ๋อ my pleasure
นอกจากนี้ก็มียินดีช่วยนะ glad to help.
อ่าโอเคคำนี้ glad to help ยินดีช่วยอยู่แล้ว
Glad แปลว่า happy ก็เลยสามารถบอกว่า happy to help ก็ได้ I'm happy to help.
มันมีความหมายเหมือนกับคำที่เราบอกว่า you're welcome
You're welcome is ด้วยความยินดี Yeah.
ได้ไหม
ที่จริง glad to help แปลว่ายินดีที่จะช่วย แต่ um, you're welcome ก็คือด้วยความยินดี
So what I believe you were trying to say Is thank you.
Thank you?
You're welcome.
What?
You're welcome เนี่ยเราเรียนตั้งแต่ป ห้า เรียนตั้งแต่เล็กๆ คนไทยนะ
ใช้ได้เลย ไม่มีปัญหา
You're welcome อืม
You're welcome, like that.
You're welcome
Um, another one you can use is my no problem. ไม่มีปัญหา
นึกถึงนชาติเลย No problem โอ้ย
เอ่อนอกจากนั้นนะครับ ไม่เป็นไรครับ ในภาษาอังกฤษก็ใช้คำว่า it's nothing มันไม่เป็นไรก็คือมันไม่เป็นไม่ไม่มัน it's nothing ในภาษาอังกฤษแปลว่ามันมันไม่ได้รบกวนเรา ไม่ใช่ว่า มันศูนย์
It does not bother me. It's the same.
No, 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 not but uh, it does not. But thank you for helping. It didn't bother me.
ไม่เป๊ะ ไม่เป๊ะ ความหมายไม่ตรงกันมากใช่ไหมฮะ
อืม I think it's nothing ดีกว่า มันไม่มีอะไร มันเราไม่ได้เสียหายอะไร ไม่มีปัญหา
โอเค ได้ได้
แล้วก็ที่สำคัญก็คือ don't mention it.
Don't mention.
Mention แปลว่าพูด พูดถึงอะไรบางอย่าง แตะประเด็น
โอเค เหล่านี้ก็คือคลับคล้ายคลับคลาเหมือนกับไม่เป็นไรหรอก ความหมายจะเป็นอย่างนี้
Yeah, don't mention it ก็คือไม่ไม่ต้องพูด เพราะว่ามันไม่ไม่สำคัญขนาดนั้นไม่มันไม่รบกวนเรา
อื
มันจะออกในเชิงนี้มากกว่า
ม
อันนี้ก็ดี anytime.
Anytime.
Yeah, thank you for helping me anytime ก็คือเมื่อไหร่ก็ได้ที่มีปัญหาก็ก็ได้เลย แล้วก็ในที่สุด not at all.
Not at all คำนี้พวกใช้บ่อย Not at all ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
Okay, so I'm going to thank you
Yes sir.
and I want you to use all of these, okay? Are you ready?
Yes sir.
ไม่ต้องไล่อย่างนี้นะ เอาอันไหนก็ได้
ผสมผสม
คุณออนมา thank you for the ice cream today.
Oh, you're welcome.
Okay, thank you for um, being a good friend.
Uh, great to help.
Glad, glad to help you.
Glad to help.
Uh, thank you for changing the, the tire on my car.
It does nothing.
It's nothing.
It's nothing.
Yeah. Thank you for painting my house.
Your pleasure, my pleasure.
My pleasure. Good, yeah.
Yeah, my pleasure.
Thank you for eating all my cakes.
No problem. No problem.
Thank you for running on your treadmill and watching the Korean T V series.
Anytime.
Thank you เหลือสองเลย Thank you for um, thank you for uh, arranging me TED Me Talk every year.
Oh, don't mention it.
Thank you for being a good mother and wife.
You're welcome. Not at all.
Not at all!
Not at all.
หมดพอดี
คุณผู้ฟังปุ๊กไม่อยากเอาหมดเวลาพอดี